สบายดีพี่น้อง สบายดี สิเฮ็ดข้าวต้มผัดพี่น้องเอ้ย ข่อยมาคั่วข้าวเหนียวใส่กับใบเตย ใบเตยหอมๆ พี่น้อง เขียวๆ คิดอยากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดขนมผัด ข้าวต้มผัดกินก่อน คั่วไปคั่วไป ใส่กับหมากพร้าวพี่น้อง ข่อยใส่หมากพร้าวสามหน่วยพี่น้อง ส่ำสิมัน แล้วก็ข่อยก็มาห่อพี่น้องเอ้ย ห่อน้อยๆ ก็บ่ใหญ่บ่เตพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินนำข่อยเด้อ มาห่อซอยข่อยเด้อ ข่อยเอาใจใส่กล้วยพี่น้อง ใส่กล้วยน้ำว้าพี่น้องเอ้ย เอาใจใส่ แซ่บ หอมๆ หวานๆ เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแบบบ้านๆ พี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆ พี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนา ใบตองเฮาก็บ่อึดพี่น้องเอ้ย ใบตองข่อยก็ได้ เก็บมาห่อ เก็บมาห่อ หอมใบเตยพี่น้องเอ้ย เขียวใบเตย แซ่บๆ นำข่อยเด้อ ห่อก็บ่จบบ่งามดอกพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาห่อซอยข่อยแหน่ ไผห่องามมาห่อซอยข่อยแหน่ ข้าวต้มผัด ข้าวต้มผัด ใจกล้วยพี่น้องเอ้ย ใจกล้วย งามบ่พี่น้อง งามบ่ พอใส่ได้อยู่บ่ นั่น พี่น้องงามบ่ พอใส่ได้บ่ ข่อยก็ห่อได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เอาไปนึ่งพี่น้อง สุกแล้วข่อยก็ปรุงมา ปรุงมาพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง มัน มัน ข่อยห่อน้อยเดียวหนึ่ง ข่อยใส่มะพร้าวสามหน่วย สุดแซ่บพี่น้องเอ้ย อลังการพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ข่อยเฮ็ดสองหม้อเนาะ หม้อหนึ่งก็สุกแล้ว หม้อหนึ่งเอาไปนึ่งเติมอีกพี่น้องเอ้ย ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ เข้าชมขอบใจหลายๆ เด้อ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจบ้านน้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย ตามทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ตามช้าขออภัยด้วยเด้อ ในช่วงนี้ระยะนี้โทรศัพท์กะเพแน่พี่น้องเอ้ย นี่สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว ข่อยก็ซีมเบิ่ง ซีมเบิ่ง ว้าว พี่น้องเอ้ย ความแซ่บความนัวหอม มัน มันพี่น้อง Thank you, thank you, bye bye.